เพื่อนสองแบบที่ห้ามเอามาในชีวิตและห้ามคบเด็ดขาด จริงอยู่ว่าที่เราอ่ะควรจะรักษาสัมพันธ์กับมนุษย์ทุกคนบนโลกไว้ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเอาทุกคนเข้ามาในชีวิตเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา เพื่อนสองแบบที่ว่าห้ามคบเด็ดขาดเลยคือจำง่ายๆก็คือใจแอนกับซูเนโอะพี่ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะในเรื่องของเพื่อนสองประเภทที่ไม่ควรคบเด็ดขาด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเป็นเพื่อนที่ช่วยเรามากแค่ไหนก็เถอะ แต่ถ้ายูใช้ความรุนแรงใช้อำนาจชอบสั่งคนอื่น ใช้ความรุนแรงเป็นหลักแบบใจแอนไม่โอเคเด็ดขาดอย่าเข้ามา คือไม่ได้ไม่แค่เพื่อนอะแต่ถ้าใครบนโลกนี้ที่แบบว่าแก้ปัญหา มีอะไรก็ใช้ความรุนแรงใช้อำนาจเป็นหลักอย่างเงี้ยไม่ควรเอามันเข้ามาในชีวิตเลย และแบบที่สองก็คือซูนิโอก็คืออะไร ปากหวานก้นเปรี้ยว ประจบสอพอทำตัวเป็นงูพิษ ถ้าพูดตรงๆก็คือ นั่นแหละ เป็นคือ ซูนิโอนี่ดีไม่ดีแย่กว่าใจแอนคืออะไรมันเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ห้ามคบเด็ดขาดคนแบบนี้คืออะไร เขาจะ เห็นผลประโยชน์เป็นหลักอะถ้าดูจากหลายๆตอนนะทุกคน ถ้าใครที่ดูเลมอนดูโดเรมอนจะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าวันไหนโนบิตะได้ของวิเศษใหม่นะ ก็คือพร้อมที่จะทิ้งใจแอนมาหา โนบิตะเลย แต่ถ้าวันไหนที่ใจแอนแบบว่ามีอำนาจนะ ก็จะหืมเลียขาเลียตีนใจแอนอยู่นั่นแหละ และสองคนนี้แหละ สองประเภทนี้แหละ คือตัวอย่างของเพื่อนที่ไม่ควรคบ ใครที่รู้ตัวว่ามีอยู่ก็ค่อยๆถอยห่างออกซะ เราทำเพื่อตัวเราเอง เพราะว่าถึงเราคบไป เราก็ไม่มีความสุขกับชีวิตเราก็แบบไม่พัฒนา โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย